ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นต้น มะเดื่อ ต้นมะเดื่อก็ จริงๆแล้วมันก็เป็นพืชสมุนไพรนะ คนสมัยก่อนเขาก็จะเอา ผลมะเบื่อ ผลมะเดื่อเนี่ยไปทำยา พวกยาแก้เจ็บคอ ยาแก้ หวัดอะไรพวกเนี้ย เออ ฝันเห็นผลมะเดื่อเนี่ย เป็นฝันดีปนฝันร้ายนะ ด้วยความที่ว่าคุณอ่ะเป็นคนที่แบบ จิตใจดีงามอ่ะ มันจะมีเพื่อนคุณคนหนึ่งอ่ะ ที่ว่าเขากำลังเดือดร้อนอ่ะ จะมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ ที่เขากำลังเดือดร้อนอ่ะ เขาจะติดต่อมาหาคุณ คุณมีเกณฑ์จะถูกหวย มีเกณฑ์ที่จะ เนี่ย เทพีแห่งโชคลาภ ความรัก แต่งตัวสวยสง่าเหมือน นกยูง หมายความว่าหลังจากเนี้ยท่านน่ะจะใช้เงินค่อนข้างเก่ง ท่านก็จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ได้ของขวัญ มีเกณฑ์ได้เงิน ท่านจะสมหวังในความรัก มันจะมีเพื่อนคุณคนนึงอ่ะที่ว่ากำลังเดือดร้อนอ่ะ เขาจะพยายามติดต่อคุณมา เพราะเขามองว่าคุณน่ะน่าจะช่วย ให้ชีวิตของเขาอ่ะ ดีขึ้น หรือคุณน่ะอาจจะเป็นที่พึ่งทางใจอะไรสักอย่างหนึ่ง เลขนำโชคเนี่ย คือเอตีเป็นสี่หก สี่หกหกสี่ สี่หก หกสี่ รับทำนายดวง สิบคำถาม สองร้อย บาท ท่านที่ท่านที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ